ส่วนการดูแลนะคะการดูแลทั่วๆไป
การดูแลทั่วๆไปของต้นกระบองเพชรนะคะ จะไว้ในโรงเรือนที่มีหลังคาคลุมหนามเนี่ยค่ะทำไมถึงเป็นหนามคะมันเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไร
เนื่องจากเขาเป็นพืชทะเลทรายเนาะถ้ามีใบเนี่ยก็จะคายน้ำเยอะคายน้ำเยอะมากในขณะที่น้ำในบริเวณนั้นก็มีค่อนข้างน้อยเขาก็เลยต้องเปลี่ยนใบให้เป็นหนามเพื่อที่จะลดการคายน้ำสังเกตดูว่าเมื่อไหร่ที่กระบองเพชรได้รับแสงแดดจัดหนามจะแข็งแรงดูสุขภาพดี
ไข่น้ำเยอะ น้ำ
ใช่ไหมคะนั่นแหละนั่นคือความต้องการของเขาหนามก็มีหลายแบบ
ในในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นพวกยิมโนใช่ไหมคะเนาะที่ได้รับความนิยมมีการ
ใช่
ขายในหลักหมื่นก็มีบางบางทีถึงระดับแสนกระบอง
ค่ะ วันก่อนเจอค่ะ ยิมโนด่างคริสล้านห้า
ป้าด
<laughs> ล้านห้าสวยมากค่ะมันคริสนี่มันเกิดขึ้นจากอะไร
คิดเป็นการกลายพันธุ์กลายพันธุ์ของของต้นไม้ค่ะของต้นกระบองเพชร
พิการ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นจากการเพาะเมล็ดนะคะสมมุติเราเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบางต้นที่เอาพูดง่ายๆก็คือพิการพิการก็กลายเป็นคริสก็จะเป็นลักษณะยาวๆเนาะแทนที่จะออกหัวมาเป็นแบบกลมๆนะคะเขาก็จะออกมาเป็นยาวๆแล้วยิ่งเป็นคริสแล้วก็ด่างด้วยนะคะราคาก็จะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นช่วงยุคนี้นิยมไม้ด่างเนาะ
ใช่ค่ะ หัวเป็นต้นใช่ ใช่ค่ะ
ปีนี้นิยมไม้ด่างเยอะมากเพราะฉะนั้นราคาราคาจะค่อนข้างสูงมากเลยอะค่ะ
ไม่ด่างมากใช่ ใช่
คนก็เลยหันมานิยมนิยมเลี้ยงทั้งเลี้ยงสะสมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงเพื่อที่จะจำหน่าย
จำหน่ายสำหรับวัยเกษียณหรือว่าผู้ที่กำลังจะเตรียมตัวเกษียณนะคะกระบองเพชรนะคะก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ผู้สูงอายุค่ะสามารถทำได้เพราะว่าลักษณะของต้นมันเป็นต้นเล็กน้ำหนักเบาก็สามารถขยายพันธุ์แล้วก็จำหน่ายได้ได้เลย
ค่ะราคาค่อนข้างดีนะคะ
ขายได้ตั้งแต่สามสิบห้าบาทขึ้นไปค่ะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยหรือว่าจะลักษณะของการขายส่งเงี้ยค่ะถ้าเรามีเยอะขึ้นมาหน่อยเราก็อาจจะส่งตามร้านร้อยต้นนะคะก็แบกอยู่แค่สองมือค่ะบางต้นอ่ะที่มีลักษณะต้นใหญ่มากๆอย่างเงี้ยโอ้แบกเป็นร้อยต้นต้องแบกกี่รอบอย่างเงี้ยกระบองเพชรอะค่ะแบกด้วยสองมือค่ะร้อยต้นก็แบกไหวค่ะ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าเราเพาะเมล็ดอะค่ะพอเราเพาะเมล็ดเนาะเราใช้เมล็ดที่เราผสมเกสรจากต้นด่างนะคะเปอร์เซ็นต์ด่างเขาก็จะมีแต่ว่ามันก็จะมีบางเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสีเขียวเนาะเป็นต้นเขียวธรรมดาเราก็คัดต้นด่างไว้ขายอีกราคาหนึ่งส่วนต้นเขียวเราก็ขายในราคาต้นสิบบาทยี่สิบบาทอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ในราคามีทั้งราคาตั้งแต่ราคาถูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปจนถึงราคาราคาแพงนะคะ
ใช่ ถ้าถ้าต้นถ้าต้นเขียวนะคะก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทค่ะสิบบาทห้าบาทแต่ถ้าต้นด่างเนี่ยค่ะความสวยของด่างก็แตกต่างกันนะคะถ้าด่างเล็กน้อยอาจจะประมาณต้นเนี้ยค่ะด่างเล็กน้อยอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกสิบบาท
อืม
แต่ถ้าด่างมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
มากๆก็หลักร้อยอะค่ะ
หลักร้อยค่ะใช่ยิ่งต้นใหญ่ก็ยิ่งจะมีราคาสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นใช่อันนี้ค่ะก็จะค่อยๆขยายมัน
อืม
เรื่อยๆจนมันโต ราคาที่ขายตามท้องตลาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะลายประมาณนี้
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย
ใช่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยส่วนใหญ่จะนิยมเล่นพวกลายที่แบบเท่ากันนะคะลายสมมาตรคือ
ที่มัน อันนี้ก็เกือบสมมาตรแล้วนะคะอ่าคือ
เหลือภูเดียว
เหลือภูเดียวคือด่างทุกภูราคาก็จะสูงขึ้นแต่มันต้องรอเขาสักนิดนึงอะค่ะเขาจะค่อยๆค่อยๆด่างบางต้นก็คือตอนเกิดมาก็จะเป็นสีเขียวมาด่างเอาตอนโต
ก็มี
ก็มี
กระบองเพชรอะค่ะจะโตจากยอดลงไปอะค่ะ
ค่ะ
ลายมันก็อาจจะผุดขึ้นมา
ผุดจากยอด
ถ้ามันมีเชื้ออยู่แล้วค่ะมันก็จะผุดออกมาจากยอด
แล้วก็ค่อยๆไล่ไล่สีเขียวลง
ใช่ค่ะ
ลงหายไป
กระถางก็ทำให้ต้นไม้สวยขึ้นได้นะคะเนาะก็มีการเปลี่ยนกระถางให้เราจะเอาไปตั้งตามโต๊ะทำงานเนี่ยค่ะก็จะมีการเปลี่ยนกระถางให้ดูสวยงามมีชุดกระถางน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะวางประดับโต๊ะมีสีสันสีเขียวตามโต๊ะทำงานได้ค่ะ
อืมจะต้องจะต้องดูกระถางกับต้นไม้ยังไงคะที่ที่มันจะเหมาะสมกันคือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไป
ใช่ค่ะถ้ามันเริ่มแน่นนะคะพยายามดูว่าห่างจากขอบกระถางค่ะประมาณเซนถึงสองเซนนะคะไม่ควรห่างมากจนเกินไปค่ะอยู่ที่ประมาณเซนถึงสองเซนอ่าพอแน่นแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะอย่าลืมติดตามชมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ